ม คนเขารู้กันทั้งโลกว่าพวกเธอคิดอะไร พวกเธอทำอะไร พวกเธอไปยังไงและมายังไง แล้วพวกเธอไม่หยุดอย่างไร ถ้าเธอหยุด ประเทศไทยก็จะได้มีทางออก อย่างเช่น มันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 66/23 ของปี 2523 ในการให้อภัยเด็กนักศึกษาอะไรต่างๆ ที่หนีเข้าป่าในสมัยนั้นน่ะ กลับเข้าเมืองเพื่อที่จะวางอาวุธแล้วพัฒนาประเทศไทย เขาเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาประเทศไทย เป็นนโยบายของรัฐบาลในปี 2523 หลังจากที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมันมีนักศึกษาเยาวชนนักการเมืองหนีเข้าป่า ทางอีสานก็มี ทางภาคเหนือก็มี ทางแต่ละภาคก็มีหมด ถ้าเธอหยุด ประชาชนก็อาจจะมีทางออก และประเทศก็มีทางออก ฝ่ายปกครองก็อาจจะมีทางออก แต่ถ้าเกิดเธอไม่หยุด ถ้าเธอไม่หยุด ถ้าเธอไม่หยุด เขาจะหาทางออกอย่างไรเล่า ก็ในเมื่อเธอทำผิดกฎหมาย ขณะที่คนอื่นเขายืนดูเธอทำผิดกฎหมาย ก็ตุลาการเขาบอกหยุด มึงก็หยุดสิ แล้วมึงจะมานั่งโทษตุลาการว่าเป็นคนของใครได้ยังไงกัน ไม่ใช่ วันนี้เนี่ย บุคคลที่พวกเธอพยายามแซะถึง หรือผู้กุมอำนาจในการปกครองที่พวกเธอพยายามในการที่จะแซะแทรกแซงไปถึงอ่ะ พยายามที่จะพาดพิงไปถึงอ่ะ วันนี้เนี่ย วันนี้ต่างๆ เหล่านั้นเขารู้เรื่องเธอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย วันนี้ต่างๆ เหล่านั้นเขายุ่งเกี่ยวด้วยกับเธอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย พวกเธอจะพาเด็กๆ ไปตายที่บางขวางไม่ได้ พวกเธอต้องหยุด เพราะถ้าเกิดพวกเธอไม่หยุด ประเทศไม่มี solution ไม่มีทางเลือกที่จะให้ไปออก เธอต้องหยุดซะก่อน หยุดตามที่ตุลาการสั่ง เพราะถ้าเกิดเธอไม่หยุด เขาก็ต้องไปให้สุดของกฎหมายเช่นเดียวกัน จะเก็บพวกเธอไว้ทำพ่อเหรอ เก็บพวกเธอไว้ทำเชื้อเหรอ ภัยคุกคามของประเทศอ่ะ มันคือแนวคิดและทัศนคติของพวกเธอ ภัยคุกคามของประเทศนี้มันคือ AI และมันคือ IO ของพวกเธอ มันคือทัศนคติที่พวกเธอสร้างและปลูกฝังและพยายามในการที่จะอบรมเด็กอายุ 12 13 14 15 16 ตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ ตามที่ไฮเปอร์ลูปคณะก้าวหน้าของเธอเนี่ย ไปตระเวนทำแต่ละที่เนี่ย และพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ร้องเรียน ร้องเรียน ร้องเรียน แล้วแม้กระทั่งเด็กที่นั่งอบรมเนี่ยจำนวนหนึ่งเขาก็ร้องเรียนเหมือนกัน ว่าพวกเธอสอนอะไรแปลกๆ มันไม่ใช่เป็นการอบรมความก้าวหน้า แต่พวกเธอไปอบรมในเรื่องที่เกี่ยวกับการเป็นกบฏ อบรมในเรื่องที่เกี่ยวกับการเป็นกบฏ และความคิดที่ขบถ อบรมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ไม่ต้องทำผิด ไม่ต้องทำตามกฎหมายของประเทศนี้ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ไปอบรมเยาวชนให้กบฏต่อกฎหมาย ลูกเขามีพ่อมีแม่ พ่อแม่เขาก็ต้องไปประกันตัวเมื่อเขาเดือดร้อน พวกเธอแต่ละคนเนี่ย มีกำลังมากพอในการที่จะไปประกันตัวเด็กจำนวนเป็นร้อยเป็นพันที่เธอจะต้องไปอบรมตามพื้นที่ต่างๆเหรอ มันก็ต้องตกอยู่ที่ลูกหลานของพ่อเขาแม่ใคร เขาจะต้องไปนั่งช่วยเหลือกัน ดังนั้นเขาจึงบอกให้หยุดไง เขาจึงบอกให้หยุดไง
ในต้นปี 63 เราเคยเจอมาแล้วกับพรรคอนาคตใหม่ วันที่อนาคตใหม่ถูกยุบ วันที่คุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตร คุณช่อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปี ตอนนั้นรู้สึกกันยังไงครับ รู้สึกว่าจบแล้ว สื่อมวลชนนักวิเคราะห์ สมาชิกพรรคอนาคตใหม่รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกมืดมน คิดว่ามันคงยากแล้วที่จะเดินต่อไปข้างหน้าพรรคนี้คงจบแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ วันนั้นบอกว่าอนาคตใหม่ถูกยุบทุกคนหมดหวัง วันนี้ข่าวตีบอกว่าก้าวไกลจะถูกยุบ มีแต่คนบอกว่ายุบถ้ายิ่งยุบคราวหน้าก้าวไกลหรือชื่ออะไรไม่รู้ แม่งแลนด์สไลด์แน่นอน บอกเลยในสถานการณ์แบบนี้ใครโกรธแค้นใครไม่พอใจคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแสดงออกไงครับ สมัครสมาชิกพรรคเลยครับ ยืนยันว่าคุณจะอยู่กับ
ใครโกรธแค้นศาลรัฐธรรมนูญแสดงออกเลยครับ ใครไม่พอใจใครโกรธแค้นศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแสดงออกเลยครับ หัวหน้าพรรคกุ๊กไก่ได้กล่าว และกะว่ารอบหน้าจะแลนด์สไลด์ เพราะว่าตั้งแต่อนาคตหมด จนกระทั่งมาพรรคกุ๊กไก่ ปรากฏว่าก็มากันถล่มทลาย ดังนั้นเนี่ย ใครๆก็พูด บอกว่าเมื่อมีการยุบยุบเลย ยุบเลย ยุบเลย ยุบแล้วก็จะโตขึ้นกว่าเดิม ยุบเลย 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 ยุบแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ประชาชนที่โกรธแค้นสามารถจัดการได้เลย ประชาชนที่โกรธแค้นสามารถในการที่จะลุกขึ้นมาสมัครสมาชิกพรรคได้ทันทีว่าซั่นละซึ่งดร.มัลลิกาอยากจะบอกตุตะตอมแต้ม บอกว่าอะไรดร.มัลลิกา อยากจะบอกตุตะตอมแต้ม บอกว่า พูดคำว่าแลนด์สไลด์ใครๆก็พูดได้ อะไรนะพูดคำว่าแลนด์สไลด์ใครๆก็พูดได้ แต่พูดคำว่าแลนด์สไลด์ คุณหนูตุ้งติ้งก็เคยพูดคำว่าแลนด์สไลด์ เครือทักษิณก็เคยพูดคำว่าแลนด์สไลด์ ขณะเดียวกันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพูดคำว่าแลนด์สไลด์แล้วเนี่ย คุณเนี่ยนะหยุดอยู่แค่การพูดคำว่าแลนด์สไลด์หรือเปล่า กรณีของพรรคการเมืองอื่นแม้กระทั่งตุ๊ตัดแม้กระทั่งน้องตุ้งติ้งเนี่ยมันพูดคำว่าแลนด์สไลด์จริง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคของเขาเนี่ยมันไปทำผิดกฎหมายเหมือนกับที่เราทำผิดหรือเปล่า อันนี้ก็เรื่องหนึ่งขณะเดียวกันพูดคำว่าแลนด์สไลด์แต่ขณะเดียวกันพรรคของเราเนี่ยและคณะของพวกเราทั้งหมดเนี่ยน่ะปรากฏว่าพากันมุ่งหน้าชนภูเขาชนภูเขาอ่ะคำถามก็คือว่าแล้วพวกคุณจะเหลืออะไร พวกคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทุกคนสู้ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะไปให้สุด กูจะไปให้สุดกู คำถามก่อนนะ ไปให้สุดเนี่ยมันหยุดที่คุก มันจะไม่หยุดที่คุกได้ยังไงคำถามก็คือมีกฎหมายไว้ทำไม ในเมื่อมีกฎหมายแต่ยังไม่ได้แก้ เมื่อกฎหมายเนี่ยยังไม่ได้แก้ คนที่ ทำผิดกฎหมายเนี่ย มันจะแย่หรือมันจะดีลองคิดดูดีๆสิ ใช่ไหม ไอ้คำว่าแลนสไลด์เนี่ยบางคนเขาพูดคำว่าแลนสไลด์ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้แลนสไลด์เหมือนกันขณะเดียวกันพวกเธอมาพูดคำว่าแลนสไลด์แล้วมันจะไปก็สไลด์สู่บางขวางก็เป็นได้ สไลด์ไปฝรั่งเศสก็เป็นได้ สไลด์ไปหลบที่อังกฤษก็เป็นได้ คือ พอเขาบอกว่าให้หยุดเนี่ยมันก็ควรจะหยุดถูกไหม แล้วทีนี้หยุดแล้วเป็นยังไงต่อ พอหยุดเสร็จปุ๊บ จริง ๆ สิ่งที่พวกคุณควรทำเนี่ย มันคืออะไรสิ่งที่ดรมัลลิกาอยากจะแนะนำนะ สิ่งที่ควรทำคือหนึ่งมาพิจารณาตัวเองว่าผิดกฎหมายจริงหรือไม่ สองมาพิจารณาคำพิพากษาที่เขาเขียนรายละเอียดเยอะมากว่ามันเป็นอย่างไร สามก็คือตั้งหลักใหม่ โดยการตั้งเจน3ขึ้นมา จากนั้นปุ๊บในส่วนของพวกเธอแต่ละคนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ควรจะตั้งโต๊ะแถลง แล้วกราบ ยอมรับน้อมรับ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วอะไรแล้วก็เอาดอกไม้ ธูปเทียน บูชาขึ้นเหนือหัวพร้อมกับขอขมากราบขอโทษคารวะแผ่นดิน คารวะแผ่นดิน กราบขอโทษ จะไปทำที่วัดพระแก้ว จะไปทำที่ศาลหลักเมือง จะไปทำที่สำนักงานพรรคกุ๊กไก่ย่อมเป็นไปได้ ทำไมล่ะในเมื่อพวกเธอเนี่ย เจตนาล้มล้างการปกครอง แล้วทำไมล่ะในเมื่อพวกเธอเนี่ย เจตนาปล่อยให้เด็กกะโหลกกะลาของพวกเธอที่พวกเธอไปปกครอง ที่พวกเธอไปคอยประกันตัวให้มันน่ะ จาบจ้วงล่วงละเมิดมาตั้งเยอะแยะมากมายแซะแผ่นดินนี้มาตั้งเยอะแยะมากมาย เธอก็ควรจะกราบขอโทษ เธอควรจะกราบขอโทษประชาชนพวกเธอเนี่ย สังหารแผ่นดินทั้งแผ่นดิน ด้วยการล้มล้างการปกครอง พวกเธอกำลังกระทำความผิดต่อประชากรอีกจำนวนมากไม่ใช่แค่หนึ่งคนที่จะต้องตาย แต่มันหมายถึงประชากรที่ไม่ได้เลือกเธอเนี่ยจำนวนมาก และรวมทั้งประชากร 14 ล้านเสียงที่เลือกเธอ ก็มีอีกจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับเธอในการที่จะล้มล้างการปกครอง เพราะฉะนั้นเธอก็ควรจะตั้งโต๊ะดอกไม้ธูปเทียนกราบแผ่นดินแล้วก็ขอโทษ ที่ได้ไปพฤติผิดไป ขอโทษที่ได้เข้าใจผิดไป ขอโทษที่ได้มีการผลักดัน โดยการล่วงล้ำ อำนาจของรัฐธรรมนูญ และกราบขอคารวะ สำนึกผิดและจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่ จะเดินหน้า เพื่อที่จะอยู่ในกรอบ ของรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก็ตามโดยเฉพาะฉบับล่าสุดที่ยังไม่ได้แก้ไขและจะเดินหน้าทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติเพื่อเสนอกฎหมายต่อไปและกฎหมายใดๆที่อยากจะแก้ไขอยากจะยกเลิกก็จะทำตามครรลองเสียให้มันถูกต้องโดยการไปทำโดยชอบ โดยการไปทำให้มันชอบโดยการไปทำให้มันเกิดการชอบ ถูกต้องตามกฎหมาย มันเท่านั้นเนี่ยพวกเธอก็เดินหน้าต่อไปได้ขณะเดียวกันกรณีของการยุบพรรค เขาก็จะต้องเอาสิ่งที่พวกเธอเอาดอกไม้ธูปเทียนแพมากราบคารวะนั้นอีเวนท์ที่พวกเธอจัดโดยสำนึกต่อแผ่นดินนั้นเขาก็จะต้องเอาไปพิจารณาร่วมกับคดียุบพรรคว่าสมควรจะยุบเธอไหมในเมื่อเธอขอโทษแล้ว เขาก็อาจจะพิจารณา ไปในทางบวกให้กับพวกเธอก็ได้แต่นี่เธอสำนึกที่ไหนกันตุตาตอมแต้มยังจะมานั่งปลุกระดมอีกเธอสำนึกที่ไหน เธอไม่ได้สำนึกเลย พวกเธอไม่ได้สำนึกเลยอ่ะ นี่เธอข่มขู่ เธอกำลังปลุกระดม
วันที่อนาคตใหม่
นี่เธอกำลังปลุกระดม
ถูกยุบ วันที่คุณธนาธรอาจารย์
เธอกำลังปลุกระดมมวลชนเธอกำลังปลุกระดมด้อมส้มเธอกำลังปลุกระดมฝูงไฮยีน่า
ก็ถูกตัดสิทธิ์ ตอนนั้น รู้สึกยังไงครับ
เธอกำลังตั้งป้อมปลุกระดมและเธอกำลังสร้างความฮึกเหิมให้กับมวลชน
รู้สึกว่านะ สื่อมวลชนนักวิเคราะห์สมาชิกพรรคอนาคตใหม่รู้สึกสิ้นหวัง
ว่า สามารถที่จะกลับมาได้มากกว่าเดิมแลนสไลด์
รู้สึก มืดมนคิดว่ามันคงยากแล้วที่จะเดินต่อไป
เธอกำลังย่ามใจ เธอประกาศแลนสไลด์เหมือนกับอีพวกพรรคเผื่อไทยมันไม่ได้หรอกเพราะอะไรอีพรรคเผื่อไทยเนี่ยมันสำนึกแล้วมันเนี่ยเคยบุกโรงพยาบาลจุฬาก็จริงมันเคยบุกโรงพยาบาลศิริราชก็จริง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ วันนั้น บอกว่าอนาคตใหม่ คนหมด
ตัวเป้งๆของมันใส่เสื้อแดงเคยแซะสถาบันสำคัญของชาติ
วันนี้ ข่าวตีบอกว่าก้าวไกลจะถูกยุบ
ตั้งแต่รัชกาลที่แล้วก็จริงแต่ขณะเดียวกันพอผ่านไปเกิดการเผาบ้านเผาเมืองจนมีประสบการณ์
มีแต่คนบอกว่า ยุบถ้ายิ่งยุบคราวหน้า ก้าวไกลจะชื่ออะไรไม่รู้ แม่งแลนสไลด์แน่นอน
ในที่สุดแล้ว
บอกในสถานการณ์แบบนี้ใครโกรธแค้นใครไม่พอใจทำให้กับสังคมแสดงออกไงครับสมัครสมาชิกพรรคครับยืนยันว่า
ไอ้พวกเนี้ยก็กลับตัวกลับใจ ไปอยู่ทางไหนก็กราบแผ่นดินกลับมาก็กราบแผ่นดิน เธอเข้าใจที่พูดนี้ไหมต๋อม เธอเข้าใจที่พูดนี้ไหมต๋อม เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ายังไงเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ผ่อนหนัก ให้เป็นเบา ประเทศเรามันทำได้นี่ เหมือนกับกรณีที่โดนคดี112เด็กคนไหนก็ตามแต่ขึ้นไปและสารภาพบอกว่าผิดไปแล้ว เขาก็รอลงอาญา เขาก็ไม่ได้ให้ไปติดคุกเลยเขาก็ให้รอลงอาญาแต่ห้ามกระทำความผิดอีกถ้ากระทำความผิดซ้ำถึงจะไปเข้าคุกเหมือนกับทนายอานนท์นำพา ตัดกลับมาที่กรณีไอซ์บางบอน คุก6 ปีเพราะการกระทำความผิดนั้นซ้ำซากจำเจซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาฆาตแล้วก็มาดร้าย เพราะฉะนั้นคุก 6 ปี ทีนี้รอลงอาญาและได้มีการประกันตัวออกมาเสนอในชั้นอุทธรณ์ต่อ ซึ่งเขาอาจจะรอดก็ได้ หรืออาจจะไม่รอดก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่อะไรแต่ว่า ระหว่างที่รอดหรือไม่รอดนั้นจริง ๆ แล้วพวกเธอควรจะแนะนำให้ไอ้บางบอนเนี่ย ถือธูปเทียนแพแล้วก็กราบ ขอขมา ในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำความผิดและหลงผิดไป เธอจำได้ไหม 66/23 นั่นคือ กรณีที่คอมมิวนิสต์หนีเข้าป่า นักศึกษาเข้าป่าสมัยนั้นพวกจุฬาธรรมศาสตร์ ตอนที่มีเหตุการณ์ปี 2516 ปี 2519 มีกลุ่มนักศึกษาที่หลงผิดเข้ากับคอมมิวนิสต์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ด้วยตอนนั้น คอมมิวนิสต์นะไม่ใช่ประชาธิปไตยสมัยนั้น รสนิยมของเด็กเข้าป่า เยาวชนเข้าป่าสมัยนั้น นั่นคือระบบคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนแทรกแซง ไปทุกหย่อมหญ้าป่าเขาลำเนาไพร และโดยเฉพาะแทรกไปตามชนกลุ่มน้อยต่างๆ จนทำให้เด็กธรรมศาสตร์ จุฬารามคำแหงและอีกหลายที่ในปี 2516 17 18 เหล่านั้น เขาหนีเข้าป่าแล้วไปอยู่กับใคร ไปอยู่กับม้งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปอยู่กับเย้า ไปอยู่กับแม้วและม้งที่จังหวัดพะเยา ไปอยู่ตามไหล่เขาต่างๆ ตะเข็บชายแดนต่างๆ ทำไมถึงไปอยู่กับม้ง เพราะม้งเป็นกลุ่มที่ประเทศจีนเข้ามาแทรกและจัดตั้ง ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ นั่นคือเหตุการณ์ จากนั้นปุ๊บยังไง รัฐบาลชุดต่อๆมา เขาก็มีการให้อภัยเพื่อให้คนเนี่ย พ่อจ้าลงมาจากป่าจากเขา อย่าไปหลงมัวเมาจำเพลงนี้ไหมจำเพลงนี้ได้ไหม คนที่จะเข้าใจเพลงนี้คือคนที่อายุเท่าๆกับฉัน คนที่เท่าๆกับฉัน และโดยเฉพาะคนรุ่นตุตะตอมแปมและรุ่นไฮเปอร์ลูปก็ยังทันเพลงนี้อยู่ ตอนนั้นทหารพรานแล้วก็ทหารมวลชนเนี่ยเขาลงไปตามพื้นที่ตะเข็บจังหวัดต่างๆ ที่เป็นเขต ซึ่งคอมมิวนิสต์หรือชนกลุ่มน้อย แล้วก็บรรดาพวกนักศึกษาที่หนีเข้าป่าเนี่ยไปแฝงอยู่ตามกลุ่มของชนกลุ่มน้อย ฉันได้ยินเพลงนี้ขึ้นใจเลย เพราะว่าบ้านฉันอยู่พะเยา motherland ฉันอยู่อำเภอเชียงม่วน ฉันได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่ประมาณ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ ฉันได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่4 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ เพราะอะไร เพราะว่าพวกอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ ซึ่งตอนหลังฉันรู้ว่าเป็นอาจารย์หนีไปอยู่ที่อำเภอปงบนดอย ถัดจากบ้านฉันไปอีกประมาณ 30 กิโล นั่นก็คือตะเข็บชายแดนจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา และข้ามไปก็เป็นประเทศลาว นอกจากนั้นก็มีอาจารย์อีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่อยู่ธรรมศาสตร์อะแล้วก็พวก อาจารย์อะไรนะที่ดังๆธรรมศาสตร์อะ ทั้งหมดเนี่ยที่หนีไปอยู่ตรงตะเข็บชายแดนบนหัวบ้านฉัน ฉันจึงได้ยินเพลงนี้อยู่เป็นประจำและ ฉันก็จะได้ยิน พวกทหารไล่จับคนพวกนี้อยู่ตามตะเข็บภูเขา แล้วก็ฉันก็จะได้เห็นมีการเผาภูเขา คือมีการจุดไฟผิงอะ ตามตะเข็บภูเขาฉันจะเห็นอยู่เป็นประจำ I.O. ของพวกเธอมัน fake news I.O. ของฝ่ายปกครองซึ่งจะมีหรือไม่จะเป็นทหารหรือเปล่าจะเป็นตำรวจหรือไม่จะเป็นอะไรก็ตามแต่นั่นเนี่ยเขาเป็น information operation ซึ่ง มันเป็นข้อมูลจริงเขาไม่สามารถที่จะ fake news ได้ เพราะฉะนั้น I.O. ของพวกเธอมัน fake news มันข่าวเท็จข้อมูลลวง มันปั่นป่วนมันทำผิด ในเมื่อภัยคุกคามของประเทศนี้เนี่ยนะ มันคือ AI มันคือทัศนคติ แล้วก็ใช้รูปแบบผ่านช่องทางของ AI ผ่านช่องทางของ I.O. ผ่านช่องทางของ Fake News ผ่านช่องทางของอินเทอร์เน็ตผ่านช่องทางของเพียงแค่กระพริบตาบนโซเชียลมีเดีย มันก็สามารถที่จะแห่กันไปตามทางเดียวกันได้เลย นั่นคือช่องทางของภัยคุกคามรูปแบบใหม่ปัจจุบันนี้เวลาเขากดจรวดเนี่ยเขากดปุ่มโดยอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์เขาไม่ได้กดจรวดด้วยวิธีการตั้งแท่นปืนใหญ่เหมือนสมัยนายจันหนวดเขี้ยว เพราะฉะนั้นกองทัพฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคง เขาก็มีชีวิตมีจิตใจมีการศึกษา มีมันสมองและมียุทธศาสตร์แตกต่างจากเธอที่ไหนเขาก็มีสมองเหมือนกัน ถ้าเขามีหน้าที่ในการที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศต่อให้ภัยคุกคามเปลี่ยนเป็นรูปแบบของ AI หรือเปลี่ยนเป็นรูปแบบของภัยคุกคามในรูปแบบใหม่โดยการมาทางอวกาศโดยการทางอินเทอร์เน็ตโดยการเพียงแค่กระพริบตาโดยทางสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาก็จะต้องมีปฏิภาณไหวพริบทักษะความรู้ความสามารถงบประมาณจัดการไฟกับพวกเธอนะสิ ถ้าเกิดนั่งรออยู่นั่งให้เป็นควายเลยควาย ปล่อยให้พวกมึงทำลายชาติ แล้วฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงนั่งเป็นควายหรือไง โดยที่ไม่ต้องทำ I.O. โดยที่ไม่ต้อง AI โดยที่ไม่ต้องไล่ตามพวกเธอให้ทันโดยที่ไม่ต้องตบกระโหลกพวกเธอสักแปะสองแปะเหรอ ใครเขาจะนั่งเป็นวัวเป็นควายให้พวกมึงแซะแผ่นดินเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้พวกเธอหยุด ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ใครเลยนั่นคือกฎหมาย แต่ถ้าเกิดเธอยังแหกกฎหมายไปเรื่อยๆเธอ ก็จะต้อง ทำผิดเป็นวัวพันหลักผิดคดีนี้ล้มล้างการปกครองผิดคดีหน้า เกี่ยวกับการยุบพรรคผิดคดีต่อไปจริยธรรมร้ายแรงไม่สามารถที่จะเป็นนักการเมืองได้อีกต่อไปตลอดชีวิตผิดคดีต่อไปคือกบฏ แต่ถ้าเกิดเธอหยุดตั้งแต่เวลานี้เธออาจจะโดนแค่เรื่องเกี่ยวกับการให้ระงับยับยั้งการกระทำล้มล้างการปกครอง และเต็มที่ที่สุดร้ายแรงสุด ยุบพรรคแต่ว่าสามารถมีเจน3ได้ใหม่ ขณะเดียวกันมันอาจจะไม่ร้ายแรงขนาดนั้นก็ได้ถ้าเธอทำตามที่ฉันพูด ดอกไม้ธูปเทียนแพ นั่งกันเหมือนวันไหว้ครูอะ แล้วก็ขอขมาแผ่นดินนี้ ไม่ใช่ว่าขอขมาเสร็จแล้วเนี่ย พระแม่คงคาจะให้อภัยพระแม่ธรณีจะให้อภัย หรือว่าเทวดานางฟ้าจะมานั่งให้อภัยนะแต่มันเป็นสิ่งที่สมควรทำตามกติกามารยาท ประเพณี ซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศมึง จะได้รู้ว่าพวกมึงอะสำนึก แล้วก็ มีความจะต้องหยุดในการกระทำความผิดทางกฎหมายจริงๆทำเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศไทย ทำเพื่อให้ทุกคนทั่วโลกเขารู้ว่าพวกเธอพร้อมที่จะฟังตุลาการ การตัดสินและพวกเธอพร้อมในการที่จะอยู่ในกติกาเดียวกันของผืนแผ่นดินและพวกเธอพร้อมในการที่จะขยับขับเคลื่อนร่างกายชีวิตจิตใจวาทกรรมน้ำใสใจจริง ทุกอย่างของพวกเธอที่พวกเธอมีเพื่อการผลักดันพัฒนาประเทศนี้ อย่างจริงใจ และ ประกาศด้วยว่า ในเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเหล่านี้ตามทัศนคติของพวกเธอนั้นเธอจะทำตามกฎหมายต่อไปนั่นก็คือถ้าเธอจะแก้ไขเธอจะแก้ไข ให้เกิด รูปแบบที่ไม่ผิดกฎหมายนั่นก็คือทำตามที่ตุลาการวินิจฉัยหรือพิพากษาคือแก้ไขในแบบที่ไม่ผิดกฎหมายแก้ไขหรือนำไปเข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัติโดยที่ไม่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและมีความชอบ ไม่ใช่มิชอบเหมือนกับที่ตุลาการท่านได้มีการพิพากษาฉันมั่นใจว่า คนที่เขาเป็นหลัก เป็นเกณฑ์ เป็นฝ่ายปกครองในประเทศนี้เขาก็จะต้องหา solution ทางเลือกที่จะออก ให้กับประเทศ แต่ถ้าเกิดเธอ นำพาพวกเขาซึ่งเป็นฝ่ายปกครองหรือว่านำพาพวกเขาซึ่งเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจนำพาพวกเขาซึ่งจะต้องเป็นคน ที่จะต้อง ดูภาพรวมของประเทศ และจะต้องบังคับใช้กฎหมาย แล้วพวกเธอไม่ให้ทางออกเขาเลย เธอหัวชนฝาเขาก็ต้องตัดสินใจ เชื่อฉันสิฉันถึงต้องยกตัวอย่าง 66/23 ปี 2523 ไง นั่นน่ะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด ชัดที่สุดแล้ว เธอรู้ไหม 66/23 พอเกิดขึ้น พี่ภูมิธรรมเวชยชัย หมอเลียบกับเมียพี่กุ้ง แล้วก็พวกพี่จาตุรนต์ฉายแสงอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ใครต่อใครชำนิศักดิเศรษฐ์ที่ต้องไปนอนอยู่ในลำห้วยนะตอนที่หนีอ่ะ แล้วก็ใครต่อใครเยอะแยะมากมายวิทยาแก้วภราดัยทุกคนอยู่ในสภาอยู่ในรัฐบาลกันทั้งนั้นหมอมิ้งพรหมมินทร์และอีกจำนวนมากมายเคยหนีเข้าป่ากันทั้งนั้นคนพวกนั้นอ่ะ แม้กระทั่งสุทินคลังแสงนั่นก็หนีเข้าป่าเป็นสหายเป็นคอมมิวนิสต์มาพักหนึ่งเหมือนกันนั่นน่ะ ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยเขามีประสบการณ์ เขาสอนเธอได้แล้วเขาอยู่ฝ่ายปกครองตอนนี้แล้วเธอไปถามเขาสิเธอไปถามเลยเธอสนิทกับใครสักคนหนึ่งไหมตรงเนี้ยสุทินคลังแสงสนิทไหมภูมิธรรมสนิทไหม จาตุรนต์เธอสนิทไหม ชำนิศักดิเศรษฐ์เธอรู้จักไหมวิทยาแก้วภราดัยเธอไปปรึกษาสิ หมอมิ้งหมอพรหมมินทร์เธอลองปรึกษาคนเหล่านี้ดูว่า พอพวกพี่ๆหนีเข้าป่าเสร็จแล้วพวกพี่ไปอยู่ยังไงแล้วเป็นยังไงและหลังจากนั้นอุดมการณ์พี่เป็นอย่างไรเธอรู้ไหม หลังจากนั้นวันนี้พอแก่แล้วพี่ๆจำนวนมากและหลายคนเขาถึงมาตกผลึกว่าไอ้อุดมการณ์ที่ตัวเองมีตั้งแต่ตอนอายุ17 18 19 20นั่นน่ะนะมันเป็นอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ไม่ใช่ประชาธิปไตยหาใดเลย ไอ้รัฐสวัสดิการที่ท่องไอ้ความเท่าเทียมที่ท่อง ไอ้การแบ่งปันที่ท่องไอ้การที่ไปมีชื่อเป็นสหายนั่นสหายนี่ที่ท่องทั้งหมดนั้น เป็นรูปแบบของคอมมิวนิสต์แบบเดียวกันกับจีนและแบบเดียวกันกับเกาหลีเหนือ เธอไปดูสิแต่ละคนทำไมถึงมีชื่อเป็นสหายเป็นสหาย สหายนั่นสหายนี่สหายนี่สหายนี่แล้วเธอไปดูหนังเกาหลีเหนือไหมทำไมเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเรียกแต่ละคนว่าสหายสหายสหาย นั่นคือระบอบคอมมิวนิสต์แล้วเขาเข้าใจผิดในช่วงปี 2500 นั้น16 17 18 19 นั้น นักศึกษายุคนั้นก็มีความเข้าใจผิดในรูปแบบประชาธิปไตยแบบผิดๆเช่นเดียวกัน และขณะเดียวกันสมัยนั้นเนี่ย นักศึกษาในยุคนั้นเนี่ยก็ มีความ เก็บกดและเจ็บปวดกับ การกระทำความรุนแรงที่สมัยนั้นเนี่ยมันย้อนไปตั้ง40ปีเนี่ยย้อนไปตั้ง 40-50 ปีเนี่ยนะสมัยนั้นเนี่ย วิธีการจัดการของฝ่ายปกครองเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้เพราะยังไม่มีพัฒนาการ สมัยนั้นไม่มี AI สมัยนั้นไม่มีทักษะการพูดสมัยนั้นไม่มีแม้กระทั่งโทรโข่งสมัยนั้นมีแต่ปืน มีแต่ลูกระเบิด มีแต่ปืน และสมัยนั้นเนี่ยมีแต่ใบปลิว ไม่สามารถในการที่จะทำความเข้าใจกันได้ในฉับพลัน ไม่สามารถในการที่จะทำความเข้าใจกันแบบที่เรามี TikTok ปัจจุบันนี้ ไม่สามารถในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนได้เพียงแค่พริบตา โฆษกสำนักนายก โฆษกรัฐบาล โฆษกอะไรต่างๆ สมัยนั้นเนี่ย ใช้ใบปลิว ใช้วิทยุยานเกราะ ไม่สามารถในการที่จะแทรกซึมข้อมูลอะไรต่างๆ ไปทำความเข้าใจกันได้ในทันที จึงเกิดความเข้าใจผิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยพี่ดร.มัลลิกาก็เลยอยากจะบอกพวกเธอ เพราะฉันมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพวกเธอเนี่ยไม่ดั้นด้นไปสู่ความเป็นกบฏเนี่ย พวกเธอก็ยังสามารถในการที่จะทำนโยบายอื่นอีก 299 ข้อได้ ทำไมอะ นโยบายอีกข้อเดียวอะ เธอก็ไปทำให้มันชอบซะ ไม่ใช่ว่าดันทุรังไปแบบนี้อะ แล้วคุณน่ะจะพาลูกหลานคนอื่นเขาไปเดือดร้อนอะ คุณก็จะต้องพาลูกหลานคนอื่นเขาไปเดือดร้อนน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกหลานคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้อายุเท่าเธอ พวกเธออายุจะ 50 กันหมดแล้วล่ะต๋อม ตู้ตาต๋อมแต้มอายุจะเข้า 50 แล้ว อีไฮเปอร์ลูปอายุก็จะเข้า 50 แล้ว อีพิธาก็อายุ 43 44 แล้ว จะหมดความเป็นวัยกลางคนอยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใกล้เมนหมดแล้ว มันไม่ได้ แต่ละคนเนี่ยไม่ได้ว่าวัยรุ่นกันนะ ไอ้เจน 3 เนี่ย คือไอ้พวกไอ้เด็กแบงค์ พวกไอ้เด็กผลิตอะไรพวกนั้นน่ะ ฉันเรียกว่าเจน 3 ได้ ไอ้พวกนั้นน่ะยังไม่มีเมียไอ้พวกนั้นน่ะ อันนั้นน่ะได้ แต่รุ่นเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว ไอ้รุ่นหัวโจกมันไม่ใช่แล้ว แล้วปิยบุตรปิยบวยอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว พวกมึงจะทะลุ 50 กันหมดแล้ว มันต้องสำนึกได้แล้ว ถูกไหม อ่ะ อันนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตกล่าวเรื่องนี้นะ เพราะว่าที่พูดมายืดยาวเนี่ย เพราะว่ามีความรู้สึกว่า วันนี้ก็เจอผู้คนที่หลากหลายเนาะ แล้วขณะเดียวกันก็เจอบรรดาพวกด้อมส้มด้วย เจอบรรดาพวกด้อมส้มก็หลากหลาย แต่ละคนเขาก็เอา พี่มัลลิกามีความรู้สึกว่าพี่เข้าใจ เพราะว่าอะไร เข้าใจตรงที่ว่าเวลาเรามีโลกทัศน์ของเราแบบเนี้ย เราก็จะเชื่อของเราแบบนี้แหละ ไม่ว่าความเชื่อนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งผิดก็ตามแต่ อันเนี้ยฉันเข้าใจ ฉันใดก็ฉันนั้น พวกเธออยู่ในอีกโลกทัศน์หนึ่ง อยู่ในอีกกะลาหนึ่งเนี่ย อยู่ในอีกโลกหนึ่ง อยู่ในอีกกะลาหนึ่ง พวกเธอก็จะคิดไม่เหมือนกับพวกฉัน แต่บังเอิญระหว่างกะลาของฉันกับกะลาของเธอเนี่ย มันชัดเจนเลยว่ากะลาของฉันน่ะมันไม่ผิดกฎหมายเว้ย แต่กะลาของเธออ่ะมันผิดกฎหมายเว้ย กะลาของฉันมันอยู่ในสังคมได้ภายใต้นะ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเว้ย แต่กะลาของเธออ่ะมันอยู่ไม่ได้ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเว้ย เพราะว่ากะลาของเธอมันนำไปสู่ความเป็นประธานาธิบดีเว้ย มึงเข้าใจอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยจะไม่กระวีกระวาดใครนะ เพราะว่าขี้เกียจ toxic ก่อนนอน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามา จะเป็นด้อมส้มด้อมแสงด้อมแสดงฤทธิ์อะไรก็ตามแต่พี่มะลิอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าให้พูดกันด้วยเหตุและผล เข้ามาเม้นเนี่ยด้วยเหตุและผล เข้ามาเม้นด้วยเหตุและผล เพราะว่าถ้าเกิดเม้นด้วยเหตุและผลมันจะไปกันได้ และพวกเธอจะไม่ติดบังขวาง แต่ถ้าเกิดเธอมาเม้นในลักษณะของการที่ดร.มัลลิกาไม่สามารถในการที่จะให้ความรู้กับพวกเธอได้ พวกเธอเนี่ยก็จะเข้าสู่บางขวาง พวกเธอไม่ได้ใช่ญาติโกโหติกาอะไรของฉันหรอก แต่ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากเห็นพวกเธอเข้าบางขวางหรอก ห่วงพวกเด็กๆและเยาวชนเหรอ ห่วงพวกกุ๊กไก่เหรอคะเจ๊ ไม่ เจ๊ห่วงอะไร กูห่วงบางขวางมันจะแน่น เพราะว่าทุกวันนี้ผัวอีพร เดี๋ยวอีผัวอีเจ๊พรก็เข้าไปอยู่ในนั้นเหมือนกัน ไอ้คนที่ฆ่าผัวน่ะ อีชู้ของอีเจ๊พรน่ะ เดี๋ยวชู้อีเจ๊พรก็ต้องเข้าไปอยู่บางขวาง เดี๋ยวไอ้พวกเด็กกะโหลกกะลาที่อรัญประเทศก็เข้าไปอยู่บางขวาง เดี๋ยวใครต่อใครก็เข้าไปอยู่บางขวาง บางขวางมันเดนคุก เดนอันตราย เดนประหารชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนั้นมันแน่นแล้ว กูไม่ได้เป็นห่วงพวกมึงหรอก กูห่วงบางขวาง มันจะแออัดและแน่น และที่สำคัญที่สุดกูห่วงกระเป๋ากู มันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าเจ๊ เอาก็ภาษีกูไง ต้องไปเลี้ยงข้าวพวกมึงจนกว่ามึงจะโดนประหารน่ะ สามมื้อนะมึงแดกฟรีอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม สบายเลยอ่ะ สามมื้อเนี่ย กูก็กินฟรีอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วกินฟรียังไงเธอก็ตายอยู่ดีอ่ะ กินให้อร่อยขนาดไหน เธอก็ตายอยู่ดี กินให้อิ่มขนาดไหน เธอก็ตายอยู่ดี กินให้อดแค่ไหน เธอก็ตายอยู่ดี แล้วภาษีประชาชนไปกองอยู่ที่ท้องเธอ เสร็จแล้วปุ๊บเธอก็โดนฉีดยาตายอยู่ดี เพราะว่าอะไร ก็แดนนั้นมันแดนประหาร แดนนั้นมันแดนประหาร พวกเธอไม่รู้เหรอ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่คือคำขอของคนไข้ ถึงเราจะเคยรักกันปานใด ฉันก็คงไม่สน โดนฉีดยา ไม่อยากจะดราม่าเพราะมันเป็นเรื่องเศร้า ใครก็ตามที่โดนฉีดยาเสร็จแล้วก็ห่อผ้าขาวออกมาทั้งนั้นแหละ